มาเข้ามาไกลน้องนั่งลงไหว้พวกพี่สาวทำมาทำควันข้าวว่าที่ไพร น้องไปไหนละน้องสี เดินบางวิ่งนะคนดีน้องบอกปีเถิดนะ ว่ามีเรื่องอะไร ฮะ สีไพร ค่ะมาจากไหนเนี่ย ฉันมาจากบ้านจ้ะคุณพี่ <laughs> พี่ยังไม่ถึงบ้านเหรอเนี่ยจ้ะพี่ยังไม่ถึงบ้านหรอกโอ้ รู้หรือเปล่าว่า พี่ศรีนวลถึงกำหนดคลอดเดือนนี้แล้วค่ะ ก็นั่นสิครับพี่นะเป็นห่วงศรีนวลจึงได้กลับบ้าน นะ ทำไมหน้าตาเธอตื่นนักนี่เธอมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับน้องศรีไพรเหรอ มีเรื่องอะไรน้องศรีไพรเห็นมาหน้าพอคุณไปรับกันล่ะ ก็ ฉันเป็นห่วงพี่นวลจ้าแล้วก็เมื่อคืนนี้ฉันขวัญร้ายซะด้วยฮะ ศรีนวลขวัญร้ายค่ะเธอขวัญว่าไงอ่ะ โถ่เอ้ยไปเอาจริงเอาจังกับความฝัน นอนมากฝันมากไปเองอ่ะ แล้วน้องที่ไพรขวัญมาเพื่อกับ ศรีไพรขวัญว่าเมื่อคืนนี้ พี่ศรีนวลอุ้มลูกผู้ชายส่งไว้กับฉันฉันก็รับเอาไว้ และพี่นวลเดินไปข้างหน้าโดยไม่เหลียวมามองข้างหลังจนกระทั่งว่าหายไป นี่เธอขวัญอย่างนี้เหรอค่ะโอ้ แปลกนะทอง บางที่เป็นความจริงมันขันเราขวัญนั้น นึ่งแกได้มาหมด พอดมๆไปได้ น้องซี่นวลส่งลูกไอ้น้องซี่ไพร ซี่ยังอ๋อ มันแกไปเป็นเบอร์ โอ้ไม่ ต้องแกทุกๆเลย แล้วส่งสั่งส่องมือไหมกับส่งลูกทั้งสองมือเลยค่ะ10 40แล้วก็เดินไปข้างหน้าไม่กลับมาหลังค่ะ0 40 0แต่งแต่มีจะทก เพื่อนแล้ว ง่ายกูเรื่องเบอร์นี่กูลาบไปเลย ลาบเลย ที่เขาว่าอร่อยแม่นกลับบานนี่ ที่ขาร้อยขาเล่าก็เหรอ แม่นบัดโทกเบอร์นั้นไปเส้นเหล้ากินก็เต็มชาติ มัวแม็ก แล้วแม่นกลับบ้านตั้งแต่นั้น ไอ้เราใครบอกเราเห็นว่าแม่นว่าโชคกัน ไอ้แม่เท้าล่ะ แม่เท้าอันนี้ยังก็ไปนานแล้วก็ตายนานแล้ว บุญวัดหน้ากันแล้วก็ได้ตายยังน้อยๆก็รัชรถมาเคยแล้วรัชรถได้10 โลแล้วจะเดินคู่ของบนนั้นกำว่ำกันแล้ว ในควันหวามามืดงำแม่เฒ่า รวยทองมึงยังจนอยู่เลยลูก ว่าไม่ไหวเลยแม่เฒ่าแต่ไม่ตังจนมือเร็วนี่ แล้วแปลกจริงไอ้มีคนไม่ตังนี่จนจริงแล้วกูเชื่อแล้ว แม่ง ไอ้กูนึกบางทีเวลากูไม่ตังแล้วกูนั่งนึกแล้วกูสงสารกูกูเอ็นดูกู
เอาแม่งเนี่ยเคยเห็นดูเคยกันเดียว ไอ้ยะ จึงพันเพื่อกันนี้
ซึ่งแม่เฒ่าว่าอ๋อถ้ามึงจนจานแรงก็เอาตะก็กูยกขึ้นตั้งโครม ใจอะจะจดไปตามขว้ามือขว้าตีนตามหน้าจกตามใจขว้าจกเม็ด เราขับแทง500แต่ไม่ได้แทงเป็นเพื่อไม่ตังอ่ะ
อ๋อแม่ง
เลี้ยวนู่นเลี้ยวนี่มันขายข้าวตัดขายทักซ่องซ้อปันกันว่าแต่ผมไม่ได้ขายลาว
พันเพื่อ
ไม่ข้าวเอา
มัวแม่กระเดียเนี่ยไม่ยืมเพื่อนข้างๆบ้านน่ะ
ยืมเพื่อกูติดเขาไว้รอบเร็ว แล้วกูมันคนแปลกแล้วนี่กูถ้ากูยืมใครแล้วกูขี้ลืมมัน เดี๋ยวกูเผลอเสียแล้วกูไม่ให้เสียแล้วกูบิดพ้นนี่
โอ้แม่ง <laughs> นี่กับเพื่อนไม่ให้
ต
ตกลงมึงได้แจ้งไหม
ลำจน ไว้ไหลจากไปค่ายก็มารุยค่ายพรื้มันรัวเม็ดแล้วหมดกินชาติใส่ควายหัดดานไปค่ายก็มาหมดกินหมดกันปุกเม็ดแล้ว กลมเหล่ไตตุ้นยิ้มออกไอ้คอมก็ชน
อ๋อคอมไก่ข้างไก่ชนนี่ แล้วไก่ชนไปไหนกัน
ชนหลอกกับหม้อเลยเหล่าท้องนุ่ย8 วันกินต่อมดไม่เปื่อยหายนี่ก็เหนียว น่าดูนะ ต้มนึกว่าได้กินหม้อกันนู้นสักว่าหม้อมันนี่เปื่อยกัน กูบอกใกล้มื่นฮะว้า คอมไข่น่วง20 บาทนี่มื่นห้ากันเที่ยวไม่แน่ถ้าใครเอากูใกล้อยู่นะ แต่กูถ้าใครไม่เอามาว่า
แม่ง
คนคลองมันไต่โอ่งมันนั่งครวนมาพอดีมาโอเคโอเคโอเคมาดำปี เด่นทองพอดีกัน คอมไก่มึงใกล้กูเหรอเด่น กูไปข้างปลากัดนี่
โอ้ นั่นแหละนั่งครวนพื้นใส่แล้ว
ไม่รู้มันนี่ กูบอกว่าเอาไปทะเลเด่นครวนเอาไปทะใกล้กับมึงถ้าอื่นพ่อนั้นเมื่อห้าแต่ถ้าอื่นซ้อน25 บาท
ว้า มันเดียวทำพี่เลยเมื่อห้า ใช่บอกปานนั้น
บอกไว้มันตกใจเห็นพ่อเลยถ้ามันพ่อกูให้กูตี25 ตังค์แล้วกูทำได้ครบเร็ว กว่าผ้านี่ กูเอาไปตะเด่นครวน ครั้งดีเลยประกัดนำไม่รวยที่ข้างหลงหม้อ
ไม่รู้มึงนั่งครวนไปกันไปแล้วไปแล้วคนเหลืองแล้ว
เอ็นทำใจดำครันครวนจ้มก็บอกก็ว่าขี้เหนียวจริง
นั่งครวน มันนั่งขี้เหนียวแต่มันไม่ขี้ใจ
มันไม่ขี้เหนียวแต่มันไม่ขี้ใจ กูบอกค่าย25 บาทกว่าผ้ามันนั่งต่อกูอยู่แค่คำ มันนี่30กูไม่เอาเลย กูเอาครบตั้ง25นู่นแหละ
เอา มันเป็นผู้ใจเราอ่ะ
มึงไม่รู้กูก็บอกไปทุ่งกันเลย เป็นบาง มันเป็นกับลมมันไม่ดี กูบางอารมณ์มันบางอารมณ์กูจำได้มั้งกูล่องมั้งอะไรแบบนั้นนะ แล้วมันก็ใจดำถุมไว้ตั้ง30กูตั้งไม่ครบ25กูก็แค่เอาตั้งไม่ครบ25
เท่าได้
30อ่ะ มันก็ดีใจช่วยได้ขอมก็ยกขึ้นไปพอป้าเดินออกหน้าบ้านก็ลุยมัดพอดี มันปันเพื่อมันหมดขึ้นมาแล้ว <laughs> มันกูมาแทงเบอร์มันกูแทงคนไข้ตกใจนี่ แทงสร้างบ้าน
กี่บาทก็แทง
4 บาท
4 บาทแต่ไม่ได้จะกี่ตังไม่ได้จากสักทีมึง มุ่งจาก ได้เท่าใดเลย
อ๋อมึงนึกเลยที่บาทหนึ่งออกรอยสี่ออกแต่แรกไม่12เออ
สี่หก12อันตาโตกเหมือนไม่จอตายฮะสี่หก11
อ้าวไปทั้งสองคนเลยทีนี้
<laughs> ตกลงปันเพื่อ
พอวันเบอร์ออกกูไปแต่ว่าลุงนู้น
ไปไหน
ไปกวางเบอร์ที่บ้านเขายังวิทยุอะไรไปร้านค้านู้น กูไปถึงปลุกอีสานที่ร้านค้าว่ายกขึ้นนะลูกลุกขึ้นร้านเช้าเปิดวิทยุพอลุงฟังเบอร์ที่ลูกซึ่งเมื่อวานเราเบอร์ได้ออกว่าลุงว่าลุงทอง มันออกตีหนึ่งตีสองลูกกูบอกว่าเปิดแต่เพื่อมันออกพิษดู
อ่ะ เบอร์แล้วไม่ใช่ลูกงอนี่
ก็ตะลุงกูหนังกว้าวอยู่แค่มันดันมันหนังสั่งมากินสั่งกินสั่งกินเมาทำได้ไม่ตุกแล้วลูกกักปองนึงกูลวงจัด
ลวงได้
กูหลักเม็ดนี่ กูใช้พอกจัด <laughs> กูทำได้ไม่ตู้กันเมาอ๋อจริง เสร็จแล้วกินกินก็จับเหยียวที่ไปยินเหยียวชายรวยมาเอาดอกกูลาวมิดเลย เขาว่าเพื่อ
นึกไปดัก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 
มึงเลยมึงไอ้มันป่วยมันให้กูเชื่อก็ไปเลยนุ
ไม่เลยแกเอา1 8 ดอก
ฮัลละมันทำล่างละกูเชื่อก็ไปเลยอ่ะ กว่าผ้าเนี่ยถ้าเบอร์ไม่ออกกว่านั้นกูเชื่อเลย พอตีหนึ่งตรงเบอร์ออกรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกกูเดินไปก็เดินมาเดินไปก็เดินมาในใจ1 8 ดอก1 8 ดอก1 8 ดอกอีทางวันหนังไข่นุ่มขอมเลือดท้องห้อมกูเหยียบแผลบนะ มันรำแข่ตายมันกูว่าอย่ารองใจลันเราตอนเดียวพอลุงทุกเบอร์พอลุงให้รอยนี่ช่องห้อนี่นายรอยนี่ มันหนังดีใจยิ้มควันดำปีเลย <laughs> ต้องลงพอตีหนึ่งถึงเบอร์ออกรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก1394 185กลับบ้านเดินในกู
เดินไหนนะ
เดินในคลองนะ นำตัวมั่วยืนมือกูเดินกลับบ้าน
เดี๋ยวเล่นไม่เดินบนเดิน
ก็มันเดินกับโลกเจ้าก็โดนมาเยี่ยวขานุ่มคอมผอมที่หัวกูตาย แล้วขาเล่าก็เหล่าละมัวตัวเม็ดกูนี่ตั้งแต่บัดนั้นจนกระทั่งบัดนี้ไม่กลับบ้านที่ กูไม่สนใจถ้าติดใครแล้วกูไม่ทำซีอ๋อ ง่ายดูจริง และถ้าปันนี้ก็มันสงสัยว่าควันไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับน้องคุณซึกไปกลับไปบ้านดีว่าสนใจไม่ดีจะแล้วกันน้องซี่ไพรควันปนัน
ให้นะครับไปยืมกลับไปบ้านอยู่ว่าไปน้องไป มีอย่างเราได้แก่บ้านมั้ง
นึกปนวงสีนวล น้องมาชวนกันกลับบ้านน้องนะ เมื่อนึกเป็นห่วงสีนวลตอนนี้เราชวนกันกลับบ้าน น้องสมทรกดยอดทองมาแล้วคุณนายสมทร
ไอ้ยะคุณนายกับเมียเรียกนะโอ้ ไหนพวกนั้น ไหนพวกนั้นเดี๋ยวดู น้องเอ้ยพี่มี่มาแล้ว ทำน้ำจิ้มไอ้ตาน้อง เชียมจิ้มอ้อย
นักกู้นี่ ช่วยด้วยฮะช่วยด้วยเสียงนวลเนี่ย รีบรีบขึ้นไปดูเร็วหน่อยพี่เร็วหน่อย ไม่เคยไหวเลย คนบ้านเรา นวลสีนวลอ๋อนี่สีนวลเมียพี่ ใครทำอันตรายเธอเนี่ยใครมันแทงเธอใครแทงสีนวลเมียพี่บอกพี่ทีจ้าโอ้ย พี่ขุนศึก พี่มาช้าไปซะแล้วล่ะค่ะ พี่นวล พี่นวลเป็นอะไรไปคะ โถพี่จ๋า ใครทำอะไรพี่เลยจ๊ะบอกน้องสิ บอกพี่เถอะนวลฮะใครทำอะไรนวลเมียพี่ ใครมันแทงนวลฮะ โอ้ย นวล บุญน้อยเหลือเกินค่ะ มีชีวิตอยู่กับพี่น้อยมาก ชาติหน้ามีจริงเหมือนเพราะว่า ขอให้นวลเกิดมาเป็นเมียพี่ค่ะ โอ้ย นวล นั่นลูกของเราใช่ไหม ที่นอนอยู่ใกล้เธอนั่นค่ะโอ้ย ลูกเราค่ะพี่ทองครับลูกของผมยังไม่ตายครับฮะแต่ว่าแขนด้วนยอดทองจัดการพาไปอนามัยด่วนที่สุดครับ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  บอกพี่สิจ๊ะ ว่าใครทำอะไรนวลบอกพี่ใครฆ่าเมียพี่ เขาคือ เสือดำเสือดาวครับเสือดำเสือดาว นวล นวล โอ้ พี่นวลเขาจากเราไปเสียแล้ว เนี่ยจาบุโต อันมัว อันดองซีดวนอันตายเสียเลว อันลูกอากาแกนกระดวน ไอ้ฮือ
โอ้น่าร้องกระมวด
ไม่ร้องเกลือเศร้าเลย จาบุโตน้องเออ นี่กอดนะร้องแล้วมากอดฉันทำไมอ่ะอ่อนเด็กรู้
ฉลาดด้วยแค่นี้ ลองจะไปกอดน้องเมียเขา
ไอ้ยาและนัว เสียมอบมัดมารู้มั้ง กูซักเต็มตัวอยู่เนี่ยเห็นเสื่อมนี่อัคระเพนี่กับตัวนี่ภาษาค้อมเพเลยศักดิ์สิทธิ์กัน เจ้าเล่นหัวมันได้เสื่อมเลย
ซักมาจากวัดไหน
ในร่างว้อย
ตอนนี้ติดร่างแล้ว ทุกอย่างไร
ก็ว่ากูหนักเดียวล่ามก็ ในอันเดือนทิศมึงแล่ แล้วมึง
รักจริงไหม
กูลาตานี่ กูเดินเดินอยู่ข้างแม่การเนี่ยล่ามถึงเข่งแม่การตั้งไว้ข้างหน้ากูนะไม่รู้จักได้มาถึงชนเร็วกูมั่มตรงไหนเข่งเนี่ยล่ามมันเรากูผ่าเลนสิบบอกเนี่ยทำเพ ใส่ตัวเรา ไปดูตัวที่แยกถาวังใส่ตำรวจมาติด เสียดรำกู ติดอยู่ปีนึง
<laughs> ได้แล้วเอาไอ้เชื่อเนี่ยยาบ
เตะยกขึ้นตะน้องอย่าร้องเลยเสียเวลา น้ำตาไม่มีผลประโยชน์ไรครับ นู่เมียผมก็ไม่รู้อยู่ไหนเมียมู่ลูกนี่ก็ไม่รู้อยู่ไหนนู่ ลุกขึ้นน้องที่ไปลุกขึ้นถึงว่ารอยรองพันปรีกันน้องที่นวลไม่ฟื้นขึ้นมาแล้วนะ นู่เมียผมก็ไม่รู้อยู่ไหนเมียมู่ลูกนี่ก็ไม่รู้อยู่ไหนนู่ ลุกขึ้นน้องที่ไปลุกขึ้นถึงว่ารอยรองพันปรีกันน้องที่นวลไม่ฟื้นขึ้นมาแล้วนะ
มันเป็นของธรรมดาจองน้ำตาคนเรานะมัน การรำนี่มันไม่ความว่ามันง่ายทุกง่ายทุกไปให้เขารำสักทีตาเป็นการไหว้ทุกกับคนที่ตายไปแล้ว
แล้วพ่อของเราอยู่ที่ไหนเนี่ยฮะพ่อฮะ พ่อจ๋า คนเพื่อนุ่งทอง พ่อผมถูกแทงด้วยครับ เมียของคุณก็ตายฮะเฮ้ย แม่ดอกตู้แม่ดอกจอมจอม เดี๋ยวปลาเป็นไม้กูมาจุ่ม
อยากน้องแม่เอ้ยชาพุโตน้องนุ่ย มงก็อยู่ในเพลงชาติแล้ว ต้องใช้เลนตาเวลาปวดนี่แทงชาพุโตน้องเอ้ยตายแล้ว ตายไม่หายใจ
แม่นละ หายใจเลยมีตายใจ เอาพวกเรา ยอดทองลูกหมีช่วยกันหน่อยเร็วไปวานชาวบ้านในแถบแถวถิ่นนี้ ไปซื้อหีบศพนะก็ไปซื้อโลงศพใช่ เอาสำเร็จรูปมาแล้วก็เอามาสักสี่ลูกครับ คนกี่คนนะนี่3 คนอ๋อ3 คน มันต้องเอามา3 ลูกไปจัดการใส่ลงให้เรียบร้อย แล้วกล้องกูไม่เลื่อย
ไว้ท้อง
อ๋ออีนู่ห้อยกันล่ะสี่ลูกเลยหีบศพ จัดการออกปากชาวบ้าน ข้อรองชาวบ้านสื่อเลยมาเรียบร้อยนะครับ ห้ามศพ พาไปใช้ในหีบศพไปเรียบร้อย น้องคุณซื้อกลับว่าไงครับทอง เราต้องทำพิธีทางศาสนาไหม เรื่องนั้นน่ะ เอาไว้โอกาสหน้า เราเอาศพไปค้างไว้ที่วัดเรียบร้อยก่อน นะเราจะต้องไปพบกับไอ้เสือดำเสือดาว ถามมันดูสิว่าเราเคยไปสร้างอะไรมันเจ็บช้ำน้ำใจนะที่มันจงเกลียดจงชังฆ่าเมียฆ่าพ่อเรา ผมไม่เคยเห็นหน้ามันไม่เคยรู้จักหน้ามันเนี่ยตู้กันครับ เรามาทำกับเราทำใช้ทำพันนี้ โอ้แล้วเมียผมก็ตายเมีย หมดหมูลูกมี่ก็ตาย เจ้าปุโตเอ้ย นัวลูกเรา เจ้ากลานอยู่ใต้ตุ้นเจ้าปุโตหนูไอ้ตวน น้องสีไพรค่ะ ฟันพื้น พวกเราไปต่อเดียวใจไปซื้อเสื้อดำเสื้อดาวควักลูกกันน้องนะค่ะ
ควักลูกก้มกันไงโอ้ยแย่ๆมันดีกันน้อง
ค่ะ สำหรับหลานทั้งสามคนเจ้าด้วนเจ้าทวนเจ้าหอย อยู่หน้าที่ของสีไพร สีไพรจะ ปฏิบัติ ให้ดีที่สุดค่ะ พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะไปทำงานไปสืบเขาให้พบ แล้วก็สืบเรื่องราวต้นสายปลายเหตุว่าเขามีเรื่องอะไรถึงกันลงไม้ลงมือฆ่าพ่อคุณและฆ่าเมียของคุณใช่ ไพรจ๊ะค่ะ พี่ไปวันนี้หลายวันที่พี่ได้กลับนะ จะมอบเงินไว้กับน้อง100,000 บาทสำหรับในการดูแลเลี้ยงหลานทั้งสาม สีไพรไม่ต้องไปไหนอยู่ที่บ้านนะจ๊ะค่ะให้ถือซะว่า ลูกของพี่ก็เหมือนลูกของน้องสีไพรนะจ๊ะค่ะ
ไอ้ยะ <laughs> รู้จักแรงเว้ย พี่เคยจ้าอย่ามากระริมกระเรีย
หนังไอ้หนังหนังตะมึง แม่เมียตายเดี๋ยวใจเงี้ยเมียอื่นแล้ว
นี่ใครน้องเมียนี่ล้มไหนน้องต้องไปไหนจะเรา อันนี้ลูกพี่ก็เหมือนกับลูกน้องนั่นแหละ <laughs> น้องก็เหมือนกับเมียพี่นั่นแหละ
พูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด อยู่ดูแลหลานอย่าไปไหนนะไพรนะ ถ้าเขาเป็นคนใดมาพบน้องเขาจะมอบเงินมอบทองมอบสิ่งของอย่าไปรับก่อนที่พี่ ได้รับอนุญาตจากพี่ เดี๋ยวชาวบ้านในแถวถิ่นย่านบ้านนี้เขาจะนินทาพี่นะหาว่าลูกเนี่ยเลี้ยงไม่ได้ ฉะนั้นน้องอย่าไปเอาของเขานะใครให้ของอะไรอ่ะค่ะ พี่ไปก่อนนะน้อง ไม่กี่วันพี่คงกลับมาแน่และก็จัดการทำงานศพตามพิธีทางศาสนาตามประเพณีของเราครับครับ ไปก่อนน้องไป ค่ะ